คันบ่ซื้อคือบ่เว้าตั้งแต่เหิงๆ โอ้ หามาฮู้ ข้อยเหาะเครื่องเหาะของมาตัดลำมันต้นตั้งแต่เช้าๆ ว่างัดมันต้นขายว่าซั่น แล้วมื้อนี้แม่ค้าโทรมาบอกว่า อย่างัดเด้อ เพิ่นบ่เก็บซื้อแล้ว เพิ่นบ่ฮับซื้อแล้ว ปิดชั่วคราว 2 มื้อ สุขสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายวิไลมักม่วน โอ้ย กะกุ้มใจ๋ กุ้มอกกุ้มใจ๋ เฮ็ดแนวใดล่ะวะ ว่ามาตัดลำมันต้นแล้วสิงัดมันต้นขาย พอได้เงินเติมเน็ต เฮ็ดคลิปว่าดิ ว่ามาเป็นแนวนี้ล่ะ ว่ามาเป็นลายต่าง มาเป็นสร้างร่างแท้ มึงดู โอ้ย ตัดลำมันต้นนั้นหน้าแลหน้าดำ กะเบิ่งนี่เถาะ แล้วบัดนี้สัมผัสว่า บ่เก็บเอาซ้ำ บ่เก็บซื้อซ้ำ ว่า 2 มื้อ 2 มื้อยังสิฮับซื้อว่าเด แล้วสิเฮ็ดแนวใด ข้อยสิว่ามื้อเช้างัดแล้ว ทั้งงัดทั้งขุด ทั้งขุดทั้งงัด ก็สิได้ประมาณห้าหกกระสอบ ห้าหกเป๋านี่แหละ แล้วว่า โอ้ย พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นละเว้ามาว่า บ่ต้องงัด บ่ต้องขุด เพิ่นปิด เพิ่นบ่ฮับซื้อ ประมาณ 2 มื้อว่าดิ เอ้า สิเฮ็ดแนวใดซั่น ข้อยขุดนี่เด้ว่าซั่น เอ้า ก็บ่ฮู้นำละเด้อว่าซั่น โอ้ สินค้าบ้านข้อยคือว่าเป็นแนวนี้ มันต้นนี่ คือบ่ให้กำลังอกกำลังใจ ชาวไร่ชาวนา พ่อนาหมาเต้า ชาวฮั้วชาวสวนมันต้นแด่ โอ้ย เว้าหลายยายห่าง เว้าก็เปลืองน้ำลายซื่อๆ เนาะ เว้าแล้วเพิ่นก็บ่มีไผฟังความโต ชาวฮั้วชาวสวนก็นี่แหละ เบิ่งดู ความเมื่อย ความลำบาก โอ้ย ความเมื่อยบ่ให้เว้าเลย งัดมันเหื่อจนย้อยง่าม จนย้อยง่ามอันนี้พุ้นแหละ <laughs> เบิดคำสิเว้า เบิดคำสิว่าแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดล่ะวะ เอาเบิ่งทางตัดลำแล้วเด้อ สิหาเบิ่ง ตัดหลายเติบแล้ว เบิ่งดู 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 ตัดแล้วแล้วดิ ตัดลำก็ทั้งตัดทั้งเมี้ยน เฮ็ดเป็นก้องเป็นก้องแนวนี้แหละ แล้วก็ยังดอนเดียว ยังดอนหนึ่ง ແລ້ວພໍ່ຄ້າແມ່ຄ້າເພິ່ນວ່າ ຢ່າສູ່ງັດເດີ້. ເຮັດແນວໃດ ບໍ່ໃຫ້ວ່າ ບໍ່ໃຫ້ຂ້ອຍງັດ ຂ້ອຍງັດໄດ້ຕັ້ງຫ້າຫົກເປົາແລ້ວ ຫ້າຫົກກະສອບແລ້ວ. ມາບອກຂ້ອຍຕາມຫຼັງວ່າ ອັນຢ່າສູ່ງັດເດີ້ວ່າຊັ້ນ ເຂົາບໍ່ເອົາເທື່ອ ບາງເທື່ອອີກ 2 ມື້ເພິ່ນຍັງຊິເອົາວ່າຊັ້ນ. ປາດໂທ້ ເວົ້າຫຍັງກະເປັນຕາໜ່າຍເນາະ <laughs> ເປັນຕາໜ່າຍເດ້. ເຮັດຫຍັງກະຄືມາຍາກມາຊາແທ້ ອັນເງິນອັນຄຳນີ້ຫາຍາກຫາຊາແທ້. ເວົ້າໄດ້ກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງຂຶ້ນມາດອກ ຕັດລຳປະໄວ້ກໍຄືຊິບໍ່ເປັນຫຍັງດອກເນາະ. ພີ່ນ້ອງຮູ້ບໍ່ວ່າອັນຕັດລຳປະໄວ້ແລ້ວມັນເປັນແນວໃດ ກໍບອກກັນແດ່. ຄັນຊັ້ນກັນ ຄັນວ່າຕັດລຳປະໄວ້ເຫິງບໍ່ໄດ້ກໍຊິມາງັດຊິມາຂຸດ ແລ້ວກໍຊິຝານຕາກແດດເອົາເລີຍບັດນີ້. ຄັນວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງແລ້ວ ປະໄວ້ເປັນເດືອນ 2 ເດືອນກໍໄດ້ຈັ່ງຊີ້ແລ້ວ ປະໄວ້ນີ້ ເພິ່ນເກັບຊື້ຍາມໃດແລ້ວ ຂ້ອຍຈັ່ງຊິງັດຍາມນັ້ນ. ມາຮອດນີ້ຂໍຈົບຄລິບນີ້ໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງເພຈຍາຍວິໄລມັກມ່ວນ ແລ້ວກໍເຟສບຸກສົມວິໄລ ກັນທະວົງ ໃຫ້ແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ຄົນສູ້ງານຄົນນີ້ ສູ້ໆ ແລ້ວກໍເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກໆຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມອີກ. ບາຍ.